ปลายคริสตศตวรรษที่ 19 คือช่วงเวลาที่สยามกำลังยืนอยู่บนทางแยกแห่งประวัติศาสตร์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 5 ทรงมองเห็นว่าโลกกำลังเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว การล่าอาณานิคมของมหาอำนาจตะวันตกคืบคลานเข้ามาทั่วเอเชีย และสยามจำเป็นต้องปรับตัวเพื่อรักษาเอกราชของชาติไว้ให้ได้ การปฏิรูปบ้านเมืองจึงเริ่มต้นขึ้น ทั้งด้านการบริหาร การศึกษา การคมนาคม และแม้แต่สิ่งที่ดูเล็กน้อยในชีวิตประจำวันอย่างการแต่งกาย ก็ถูกยกให้เป็นหนึ่งในเครื่องหมายของความศิวิไลซ์ การแต่งกายในยุครัชกาลที่ 5 ไม่ได้หมายถึงเพียงเสื้อผ้า แต่คือการเปลี่ยนผ่านจากสังคมจารีตสู่วิถีสมัยใหม่ และสะท้อนให้เห็นถึงความคิด ความเข้าใจ และทัศนคติของคนไทยต่อโลกกว้างในยุคนั้น ก่อนจะเข้าสู่ยุครัชกาลที่ 5 ลองย้อนกลับไปดูสังคมไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น การแต่งกายของคนไทยยังคงเรียบง่ายและยึดขนบโบราณ ผู้ชายมักนุ่งโจงกระเบนหรือผ้าม่วงคาดเอว ไม่สวมเสื้อ หรือบางครั้งอาจใช้ผ้าพาดบ่าเวลาทำกิจธุระ ส่วนผู้หญิงจะนุ่งผ้าซิ่นและห่มสไบเฉียง หรือผ้าพาดไหล่ ใช้ผ้าทอมือที่ย้อมสีธรรมชาติ การแต่งกายสะท้อนฐานะทางสังคม เช่น ขุนนาง จะใช้ผ้าชั้นดีจากต่างประเทศ ขณะที่ราษฎรทั่วไปใช้ผ้าฝ้ายพื้นเมือง เสื้อผ้าสมัยนั้นจึงเป็นทั้งเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน และเป็นส่วนหนึ่งของระบบลำดับชั้นในสังคมไทย เมื่อสยามเริ่มเปิดประเทศติดต่อกับชาติตะวันตกตั้งแต่รัชกาลที่ 4 รูปแบบการแต่งกายของชาวต่างชาติก็เริ่มเข้ามามีอิทธิพล รัชกาลที่ 5 ทรงเสด็จประพาสอินเดีย สิงคโปร์ และต่อมาคือยุโรป ทำให้ได้เห็นวิถีชีวิตของอารยประเทศ พระองค์ทรงตระหนักว่าการแต่งกายเป็นสิ่งแรกที่คนต่างชาติมองเห็น จึงควรแสดงออกถึงความเป็นระเบียบเรียบร้อยและมีอารยธรรม จากนั้นพระองค์จึงทรงเริ่มปรับเปลี่ยนการแต่งกายในราชสำนักก่อน โดยให้ข้าราชการชายแต่งกายแบบสุภาพตามแบบยุโรป สวมเสื้อแขนยาวคอตั้ง กระดุมด้านหน้า กางเกงขายาว ถุงเท้า และรองเท้าหนัง ส่วนข้าราชการในพิธีการสำคัญจะสวมเครื่องแบบแบบยุโรปเต็มยศ ซึ่งแสดงถึงความศิวิไลซ์และการยอมรับในสากล ในปีพ.ศ. 2416 ถือเป็นปีสำคัญของประวัติศาสตร์แฟชั่นไทย เพราะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงออกแบบชุดราชปะแตนขึ้นเอง ชุดนี้เป็นเสื้อคอตั้ง แขนยาว ติดกระดุม5 เม็ดด้านหน้า สวมคู่กับผ้าโจงกระเบน คำว่าราชปะแตนมาจากคำฝรั่งเศสว่า Règlement ปงตาลง หมายถึง ชุดเครื่องแบบที่มีกางเกง พระองค์ทรงประยุกต์ให้เหมาะกับอากาศร้อนของสยาม เสื้อทำจากผ้าฝ้ายหรือผ้าลินินสีขาวเรียบ สวมใส่สบาย และยังคงลักษณะไทยด้วยการนุ่งโจงกระเบน ต่อมาราชปะแตนกลายเป็นเครื่องแบบของข้าราชการและเจ้านายฝ่ายหน้า แสดงถึงระเบียบ ความทันสมัย และความเป็นเอกภาพของชาติ ชุดราชปะแตนจึงไม่ใช่เพียงเสื้อผ้า แต่คือสัญลักษณ์แห่งการประยุกต์วัฒนธรรมตะวันตกให้เข้ากับความเป็นไทยได้อย่างลงตัว ขณะที่บุรุษสวมราชปะแตน หญิงไทยในราชสำนักก็ได้รับอิทธิพลจากตะวันตกเช่นกัน พระบรมวงศ์ฝ่ายใน โดยเฉพาะสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ ทรงเป็นผู้นำแฟชั่นสตรีในยุคนั้น สตรีเริ่มหันมาสวมเสื้อแขนยาวคอตั้ง ติดกระดุมด้านหน้า ทำจากผ้าลูกไม้หรือผ้าเนื้อบาง นำเข้าจากยุโรป สวมคู่กับผ้าซิ่นจีบหน้านาง หรือผ้าซิ่นป้ายข้าง เมื่อมีโอกาสออกงานราชพิธี ก็จะคาดผ้าคาดเอวหรือเข็มขัดทอง ทำให้การแต่งกายดูสง่างามและมีระเบียบ ในช่วงปลายราชกาล เสื้อแบบยุโรป เช่น เสื้อแขนพองแบบวิกตอเรียน ก็เริ่มเป็นที่นิยมในกลุ่มชนชั้นสูง ส่วนหญิงสามัญชนค่อยๆ ปรับตัว โดยสวมเสื้อผ้าสำเร็จรูปหรือเสื้อผ้าฝ้ายตัดเย็บแบบง่ายๆ ตามแบบใหม่ การแต่งกายของสตรีจึงสะท้อนทั้งความงาม ความเรียบร้อย และบทบาทใหม่ของผู้หญิงในสังคมที่กำลังเปลี่ยนไป ไม่เพียงแต่ในราชสำนักเท่านั้น การแต่งกายของประชาชนทั่วไปก็เริ่มเปลี่ยนแปลงตามแนวทางสมัยใหม่ รัฐได้เริ่มส่งเสริมให้แต่งกายสุภาพเมื่อเข้าราชการหรือเข้าร่วมพิธีสำคัญ มีการประกาศกฎระเบียบเรื่องความเรียบร้อยของการแต่งกาย เช่น ห้ามเปลือยท่อนบนในที่สาธารณะ ผู้ชายชาวบ้านเริ่มหันมาสวมเสื้อแขนสั้นหรือแขนยาวแบบจีน ส่วนผู้หญิงนิยมสวมเสื้อคอกลมแขนกระบอกกับผ้าซิ่น เด็กนักเรียนในสมัยนั้นก็เริ่มมีเครื่องแบบชัดเจน ซึ่งต่อยอดมาเป็นต้นแบบของเครื่องแบบนักเรียนไทยในปัจจุบัน การแต่งกายจึงค่อยๆ กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมความเป็นระเบียบของสังคมไทย ในเชิงสังคมวิทยา การแต่งกายยุครัชกาลที่ 5 คือการสื่อสารเชิงอำนาจ เพราะเป็นยุคที่คนไทยเริ่มแสดงตัวตนผ่านเครื่องแต่งกาย การแต่งกายสะท้อนสถานะทางสังคม ระดับการศึกษา และแนวคิดเรื่องความศิวิไลซ์ เมื่อคนไทยเห็นเจ้านายและข้าราชการแต่งกายแบบตะวันตก ก็เกิดการเรียนรู้และเลียนแบบ พัฒนาเป็นวัฒนธรรมใหม่ที่ผสมผสานระหว่างไทยกับสากล เสื้อผ้าในยุคนี้จึงไม่เพียงแต่บ่งบอกความงาม แต่ยังเป็นเครื่องมือทางวัฒนธรรมที่สร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับชาติไทยในสายตาชาวโลก ตลอดรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว การแต่งกายของคนไทยได้เปลี่ยนไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง จากโจงกระเบนเปลือยอก สู่เสื้อแขนยาวคอตั้ง จากผ้าสไบเรียบง่าย สู่ผ้าลูกไม้แบบยุโรป ทุกเส้นด้ายที่ถักทอ ล้วนเชื่อมโยงกับเรื่องราวของการปรับตัว การเปิดรับความรู้ใหม่ และการสร้างเอกลักษณ์ของชาติ การแต่งกายในรัชกาลที่ 5 จึงเป็นมากกว่าแฟชั่น มันคือการประกาศว่า สยามคือประเทศที่พร้อมจะยืนหยัดในโลกสมัยใหม่ และทุกครั้งที่เราสวมชุดไทยในวันนี้ เราก็ได้สวมความภาคภูมิใจในรากเหง้าแห่งการเปลี่ยนแปลง ที่เกิดขึ้นจากพระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ในแห่งสยาม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว